คุณผู้ชมคะวันนี้บุษบาจ๊ะจ๋าของเราค่ะ แขกรับเชิญของเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคุณพ่อลูกอ่อน วันนี้มาพร้อมกับภรรยาด้วย ได้ข่าวว่าตอนนี้หลงลูกสาวมากๆใช่ก็คือว่าจัดบ้านอย่างดีเลยและเขามี
อืมสุดๆเลยเออ ค่ะ
plan ค่ะว่าจะปั๊มทายาทคนที่2ภายในปีนี้ให้ได้
เหรอคะ
และทั้งคู่ค่ะเขามีการเปิดเพจแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพ
อืม
แล้วก็การเตรียมตัวให้มีบุตรได้ดังใจชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็มีเขาเรียกว่าคือที่ผ่านมาก็คือมาจากประสบการณ์ของภรรืยาของพี่เจมส์เองนั่นแหละใช่เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกัน
อ ม เอามาแชร์ในเพจอา
เรื่องเพจต่างๆนะคะ ว่าแฟนเพจต่างๆเนี่ยเขามาถามอะไรกันบ้างอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ต้อนรับแขกรับเชิญของเราเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวมาคุยกันกับพี่เจมส์เรืองศักดิ์และครูก้อยค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปไหนคะ
อ้าว
อ้าว
ไปไหนคะทางนี้ค่ะพี่เจมส์
ตามกลิ่นอาหารไปนะสิ
<laughs> บอกแล้วว่า
ไปกันเร็วสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
กลิ่น
ับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กะเพรามันยั่วยวนมากเลย
โอ้โห
หอมไหมคะ
อะ
หิวเลยอ่ะ
ค่ะ
<chuckles>
ค่ะ
เพิ่มไข่ดาวนะ
อะ <laughs> อยากได้ไข่ดาวจริง แล้วก็ทานไปคุยไปเลยแบบนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ทั้งคู่แบบหลงลูก
ครับ
อื้อฮือ
มาก กี่ขวบแล้วคะ
งงครับ ขวบ9 เดือน
น้องกำลัง
แล้วเป็น
อืม
น่ารักเลยเนาะ
ลูกสาวกำลังเจ้าเจรจาเลย
ค่ะ อา <chuckles>
ค่ะ
ใช่
พูดเก่ง
น้องเมดา
น้องเมดาครับผม
ใช่ค่ะ
หลงขนาดไหนครูก้อยพี่เจมส์เขาหลงลูกประมาณไหน
อื้อฮือเอาเป็นว่ามีอะไรให้หมด
ค่ะ
มีอะไรให้หมดเลย
มีอะไรเซ็นให้หมดเลยแล้วน้องคนนี้ยกให้หมด
ยกให้หมดเลยนะคะ
เออเออเอ
เชื่อไหมคะ
<laughs>
อ
ว่าตอนนี้ถึงขั้นสั่งซื้อเครื่องพ่นแอลกอฮอล์ที่แบบทางเข้าหน้าบ้านเหมือนกับเราเข้าห้างอะ
ฆ่าเชื้อเหรอแบบฆ่าเชื้อเหรอ
เป็นแบบประตูใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่เป็นประตู
เป็นแบบประตูเดินเข้าไปเลยเหรอคะ
เดินเข้าไปปู่ย่าตายายใครมานี่
ใช่
อ๋อ
แบบคุณต้องแบบ ฆ่าเชื้อนะ
เซตที่เขาใช้แบบหน้าห้างอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
หน้าห้างอะ
เราก็ใช้แบบนั้นเลย
ผมซื้อไว้บ้านเลยผมซื้อไว้ที่บ้านเลย
ไว้บ้านเลย
เพราะว่ากลัวเดี๋ยวใครจะเอาเชื้อโรคไปติดลูกเราอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ป้องกันมากไปดีกว่าป้องกันน้อย
อ
อ
ไปไง
แล้ว
า
รู้สึกยังไงกับการที่คนบอกว่าพี่เป็นคนห่วงลูก
า
อื
เกินไป
ม
แหม ใช่ไหมฮะคนถ้ามีลูกสาวก็จะเข้าใจนะครับ
อื ม
คือเป็นคนที่แบบว่า ตอนแรกๆอะหวงหนักมากเลยนะคือเรียกว่าเท้าเนี่ยแทบจะไม่ให้เดินเลยดีกว่าเพราะเป็นห่วงมากกว่าเป็นห่วง
อุ้มตลอด
กลัวล้ม
ค่ะ
ว่ากลัวจะหกล้มกลัวจะ
กลัวล้ม
อ๋อ
หัวฟาดพื้นกลัวจะโดนตะขาบกัด
ยังไงคะอุ้ม
มันกลัวไปหมดเลยอ่ะ
อันนี้คือคุณแม่ขอร้องไว้บ้างแล้วที่แบบได้ปล่อยให้ลูกเดินอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเชื่อไหมคะว่า
ก็คือพี่เจมส์อุ้มตลอด
อุ้มตลอด
อุ้มตลอดซึ่งไม่ดีนะซึ่ง
อ๋อ
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดี
ค่ะ
บอกกับทุกคนที่อยู่ทางบ้านเลยนะครับว่าต้องให้ลูกเจ็บบ้าง
ค่ะ
ๆอา
ต้องให้ลูกหกล้มต้องให้หัวโนบ้างครับ
อ
คุณแม่
หลั
ืม
ต้องบอกว่าแบบ
งๆนี่เปลี่ยนละ
ปะป๊าปล่อยให้เขาเดินบ้าง
อืม
อืม
คือถ้าสมมุติไปห้างหรือไปในที่ที่ไม่ใช่ที่บ้านน่ะเขาไม่ให้เดินเลย
ค่ะ
เขาจะอุ้ม
อ๋อ
ค่ะ
ก็บอกเดินได้เดินบ้างแล้วเราก็ค่อยวิ่งตามเขาบอกว่าแล้วถ้าเกิดมีคนมาลักพาตัวล่ะ
โอ้แต่
โอ้โฮ
แล้วถ้าเกิด
แบบในหนังอะเนาะในหนังเขาอุ้มไปอะเนาะ
มีคนใช่ มีคนโรคจิตอุ้มไปแล้วไปโยน
อืม
ลงไปในบันไดเลื่อนล่ะคือแบบโอ้โฮจินตนาการ
อุ๊ยจินตนาการมากเลยอะ
พี่เจมส์ดูหนังเลยค่ะใช่ไหมคะ
เขาแบบ หนักหนังหนัก
มันเป็นนะ
ดูหนัง
แล้วอะ
ถ้าคนเป็นพ่อมันจะเป็นนะ
เอ
อืมหวาดระแวงอะ
มันจะแบบกังวลไปหมดเลย
อค่ะ
ทั้งๆที่ว่าคุณพ่อน่าจะเป็นคนที่ใจแข็งใช่ไหม
อืม
ใช่
กลายเป็นคนที่ใจเสาะที่สุดเลย <laughs> เรื่องลูกเนี่ย
จนคุณแม่ต้องขอร้องแต่ได้ข่าวว่า
ขอร้อง
spoil ลูกหนักมากเดี๋ยวให้ครูก้อยช่วยแบบบอกหน่อยว่า
อื้อฮื อ อันนี้คุณแม่ก็ขอร้องมาหลายรอบแล้วเหมือนกันใช
หรอ spoil ขนาดไห่น spoil ลูก
คือเอาเป็นว่าซื้อทุกอย่าง ถ้าสมมุติ
ขวบ 9 เดือนเนี่ยนะลูกเขาร้องอยากได้แล้วเหรอพี่เจมส์
เขาไม่มีร้องอยากได้เมดาไม่เคยอยากได้อะไรแต่คุณพ่อจะเห็นว่าซื้อไปเลยไม่ต้องเลือกเอาไปเลย
อืม
อันนี้เมื่อก่อน
เมื่อก่อน
อันนี้เมื่อก่อน
ซื้ออะไรบ้างเห็นของเล่นคือเหมาหมดเลย
ส่วนใหญ่เนี่ยแรกๆก็เป็นตุ๊กตาอะไรเงี้ย
อืม
แต่น้องเมดาไม่เล่นตุ๊กตาน้องเมดาเป็นหนอนหนังสือครับ
ไม่เล่นไม่เล่น ชอบหนังสือ
ค่ะ
ชอบหนังสือ
ก็คืออ่านหนังสือตั้งแต่ยังไม่ถึง
คุณพ่อก็เลยปิดร้านเลยแล้วก็เหมาหนังสือ
ค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าคอลเลกชันหนังสือเนี่ยเยอะมาก
เป็นคอลเลกชันต้องสะสมให้ครบ
หนังสือที่เมดามีนี่เปิดห้องสมุดชุมชนได้เลยนะ
อืม ใช่
หนังสือเยอะมากครับ
ก็คือซื้อเป็นเซต
ๆซื้อให้
ใช่ครับ
ครบเซตเลย
สะสมคอลเลกชันเช่นสมมุติว่าเป็นคอลเลกชันลูก
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ลิง
อ่า
ก็ต้องลูกลิงขอโทษลูกลิงสวัสดีลูกลิงมีมารยาทต้องจบต้องครบเป็นเซตๆอืม
อืม พี่ด้าค่ะความ spoil ยังไม่หมดแค่นี้นะคะได้ข่าวว่าพี่เจมส์เนี่ยสละห้องอัดเสียงแสนรัก
อืมอันนี้
เพื่อให้ น้องเมดาเลย
เอ๊ะจำได้ว่าห้องอัดเสียงอะพี่เจมส์เคยบอกว่าไม่
อืม
เป็นห้องไม่ให้ใครเข้าถูก
ให้แบบใครเข้าไปเลยแม้กระทั่งแบบครูก้อยเองก็ไม่ให้
ก้อยก็ไม่ได้เข้า
ไม่ได้
เข้าไป
เหรอคะ
แม่บ้านก็ไม่ได้ทำความสะอาดห้องนั้นค่ะเป็นห้องเก็บฝุ่นเก็บอะไรของเขาไม่รู้แ
อืม แต่
อืม
ต่เขายอมเป็นห้องเก็บของให้เมดาแล้วค่ะ
โอ
ยอ้มแล้วตอนนี้คือรื้อของห้องทำงานพี่เจมส์ออกหมดแล้วเหรอหรือยังไงคะ
ย
พี่เจมส์ก็ยังสุมอยู่ในนั้นแต่แบบมีของแบบอื้อฮือเต็ม
ใช่
อ๋อ
ข้างหลังไปหมด
เหลือเป็นมุมของพี่อยู่นิดนึง
นิดหนึ่งสอดตัวเข้าไป
พี่ก็พอจะไป
แล้วตอนนี้คือให้พี่ก้อยเข้าไปได้แล้วใช่ไหม
นะฮะแฝงตัวได้
คือเข้าไปไม่ได้เพราะมันไม่มีที่จะเข้าไปอะคือแบบ
เต็มเต็มอ่ะ
เราเปิดมาก็มีอะไรทะลักแล้วอะอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาจะชอบเขาจะซื้อของให้ลูกก่อนพัฒนาการ
อ๋อ ค่ะ
อ่า
เช่นแบบโอเคกำลังจะ2ขวบควรจะมีแบบปีนป่ายแล้วนะนางสั่งแล้ว
อ๋อ อืม
นางก็ต้องไปเก็บไว้ในห้องนั้น
เพราะยังใช้ไม่ได้
อืม
ยังไม่ถึงวัยอะไรอย่างงี้เป็นต้นค่ะ
ค่ะ
ซื้อไว้ก่อนซื้อไว้ก่อน
ซื้อไว้ก่อนใช่ค่ะ
ค่ะแต่เห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบเตรียมการล่วงหน้าพาน้องเมดาไปเข้าเตรียมของเตรียม
อ๋อ
อืม
อนุบาลอีกทีหนึ่งแล้ว
อืมใช่ใช่
มันยังไงคะ
คืออะไร
ใช่ใช่
เตรียมของเตรียม
เตรียมของเตรียมอนุบาลพี่เจมส์
คือเขาเรียกว่า pre ก่อน pre nursery
<chuckles> Pre and Pre
คือ pre nursery เนี่ยก็จะเรียนกันประมาณ
ค่ะ
2 ขวบครึ
2 ขวบกับ 2ขวบ
2 ขวบครึ่ง
่งค่ะ
ครึ่งใช่ไหมครับเข้า
แต่พี่
pre nursery นะครับ
ค่ะ
ของ
อันนี้ pre ของ pre อีก
คือเตรียมเพื่อจะไปเข้าเตรียม
ขวบกว่า เตรียมเพื่อเตรียม
อ
อนุบาล
ถูกต้องถูกต้อง
า ถูกถูกต้อง
คือว่าโรงเรียนเนี้ยพูดชื่อได้ Harrow School เนี่ยนะครับเป็นโรงเรียนที่เขาไม่รับเด็กกลางเทอมเพราะฉะนั้น
อ่า
ค่ะ
เราอยากให้เรียน Harrow จนถึงม.6 เลย
ยาวๆ
เรา
อ
อืม
เลย
รักฮาโร่มากเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าไม่รับกลางเทอมคุณต้องเริ่มสตาร์ทจากตรง
ืม
อ
นี้
ค่ะ
แล้วพอืดีคลาสเนี่ยเป็นคลาสที่ผู้ปกครองเนี่ยเข้าไปเรียนได้ด้วยครับ
ม
อ๋
ค่ะ
มันคือการไปเล่น
อ
อ่า
อืม
มันคือการไปเล่นไปเปลี่ยนที่เล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
ครึ่งวันอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่า
2 ชั่วโมงต่อ
2 ชั่วโม
อ๋อแค่2 ชั่วโมง
วันเท่านั้นเอง
งค่ะ
เองอืม
ใช่ใช่ใช่
อาทิตย์หนึ่งก็
ค่ะ
3วันเอง
ก็คือน้องเข้าไป
ก็ไปใช
พี่ก็เข้าไปด้วยไปอยู่
่ไปอยู่กับ
ใช่คือ
ด้วย
ลูก
บางคนบอกว่าหมูไปส่งลูกไปเรียนเร็วไปหรือเปล่าอะไร
อืม
อืม
ค่ะ
โน่นนี่ใช่ไหมฮะแต่บางทีเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะแตกต่างกับท่านอื่นๆบางทีบางคนส่งลูกไปเรียนเพราะว่าพ่อแม่ทำงานยุ่งไม่มีเวลาก็เอาลูกไปทิ้งโรงเรียนแต่ของเราไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
ค่ะ
เราไปกับลูกด้วย <chuckles>
ของเรานี่อยู่กับลูกมา24ชั่วโมงแล้วเรา
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าโอ้โหอยู่ที่บ้านเนี่ย24ชั่วโมงแบ่ง2ชั่วโมงไปเล่นที่โรงเรียนบ้าง
อ่
เจอเพื่อน
อะไรเป็นอย่างนั้น
า
ครับ
แบบนี้นี่เองแต่ว่าด้วยความที่น้องเมดาเนี่ยพัฒนาการเร็วมากเนาะ
ๆค่ะ ค่ะ
สามารถท่องกอไก่ถึงฮอนฮูกได้แล้วยังไม่2 ขวบเลย
โอ้โฮ
จริงเหรอคะ
อะ
จริงๆได้ตั้งแต่ก่อนขวบนะคะ
ได้แต่ก่อน
อ๋อเหรอ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ขวบใช่ครับ
กอไก่ถึงฮอนฮูกอะนะคะ
ใช่จบกไก่ถึงฮนกฮูกนี่ตั้งแต่ก่อนขวบ
โอ้เก่งมาก
ตอนนั้นก่อน2 ขวบหนูทำอะไรอยู่คะพี่
ๆนั่นน่ะสิ
<laughs> หนูทำอะไรอยู่นะ
พี่ว่าพี่ยังแบบ
เขาน้องก็ท่องได้แล้ว
เล่นเท้าตัวเองอยู่เลยอะ
เหมือน
อ่ะเดี๋ยวมีคลิปด้วย
ไม่เหมือนพี่เล่นค้างคาว
อืม
เล่นค้างคาวเหรอ
ครับ
<chuckles>
งั้นไปดูคลิปกันก่อนเนาะว่าน้องเมดาท่องได้แล้วนะคะกอไก่ถึงฮอนฮูก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตัวอะไรครับ
กูไก่
ปูไก่ครับนี่ตัวอะไรครับ
เชีย
เสือถูกต้องครับ นี่อะไรนี่อะไรครับ
ดู
นกฮูกตาโตโอเค นี่เลยครับ
ชัน
ฟันโอเค
อุ้ยน่ารักมา
เอ้ยเก่งมาก
อันนี้ประมาณเกือบ 11เดือนค่ะ
กเก่งมากเลยอ่ะ
ใช่ยังไม่ขวบ
ยังไม่1 ขวบ
อ่าเก่งเก่ง
ยังไม่ขวบนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ให้ดูมือถือ
ค่ะ
เราไม่ให้ดูทีวีครับ
อ
ค่ะ
พัฒนาการเขาอาจจะเร็วตรงนี้เพราะถ้าเกิดไปดูมือถือเนี่ยสมองก็จะไปอยู่ตรงนั้น
ืม ค่ะ
เขาเรียกว่าพัฒนาการทางเดียวเขาก็
ซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
จะฟังเข้าใจแต่จะไม่พูด
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้ววิธีการเลี้ยงลูกของพี่เจมส์แล้วก็พี่ก้อยเนี่ยต่างกันไหมต้องมีการมาปรับจูนกันมากน้อยแค่ไหน
จริงๆเราค่อนข้างตรงกันเพราะเราจะคุยกันมาก่อนว่าเราจะเลี้ยงแบบนี้นะเราจะไม่ให้ดูมือถือจะไม่เขาเรียกว่าบางเราเคยเห็นบางครอบครัวแบบเวลาลูกไม่ทานข้าวเขาก็จะต้องเอายูทูบมาให้ดูเพื่อให้เด็กได้ทานข้าวแต่เราจะไม่ใช้วิธีอย่างนั้น
อืมค่ะ อืม
ทานก็คือทานไม่ทานก็คือไม่ทานแต่ว่าไม่ใช่การเอามือถือมาล่อเพื่อให้ทาน
อ
อืม
อืมจะเป็น
ื ม
สำหรับพี่เจมส์การให้เวลาเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับต้องมีเวลาอ่านนิทานให้ลูกฟังทุกวัน
แบบนี้ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับอย่ามีข้ออ้างเรื่องฉันต้องทำงาน
ค่ะ
อืม
หนักเหนื่อยแล้วโน่นนี่นี่โน่นนะครับอันนั้นน่ะคือ คุณต้องจัดเวลาให้ได้
อืม
นะครับอันนี้แหละเป็นสาเหตุที่ว่าเรากับผู้ลูกผูกพันกันมาก
อืม
ค่ะ
ครับ
ได้ข่าวว่าปีนี้มี plan จะมีลูกคนที่สอง
ใช่ครับ
ยังไงคะอะไรยังไง
โอเคปีนี้ก็ครูก้อย37ถ้าไม่ปีนี้มันก็จะยากไปกว่านี้
<coughs>
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเดิมพื้นฐานก็ไม่ใช่เป็นคนมีลูกง่ายเป็นคนมีลูกยากอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนจะมีน้องเมดาคือเคยหลุดเคยแท้งนะคะเคย
ครั้งหนึ่งค่ะ
IUI 2รอบฉีดเชื้อไม่ติดืเคย
อ ม
อืม
ICSI แล้วแบบแพ้ฮอร์โมนถึงขั้นแบบไข่พังหมดเลย
ค่ะ
จนกระทั่งเมดาเป็น ICSI รอบ2ที่เราแบบหันกลับมาบำรุงตัวเองใหม่อะ
อืม
แล้วเราก็ success คราวนี้คนนี้เนี่ย ถ้าเกิน37ไปโอเคไข่เราจะเริ่มแบบ เริ่มไม่สวยแล้วด้วยอายุนะคะ
ค่ะ
นี่เราก็ต้องบำรุงแล้ว ตอนนี้เริ่มบำรุงประมาณ 3 เดือนแล้วค่ะ แต่รอน้องเมดาหย่าเต้านิดนึง ก็จะไปกระตุ้นไข่ค่ะ
อ๋อ ค่ะจะกะจะทำด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง
เหมือนเดิมค่ะ ก็คือทำเด็กหลอดแก้วเหมือนเดิม
อ๋
เอาเป็นเด็กหลอดแก้วเหมือนเดิม
ใช่
อ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะจริงแล้วก็มีการแบบ plan ไว้ว่าจะให้สำเร็จภายในปีนี้เลยใช่ไหม
คือจริงๆ เนื่องจากทำเด็กหลอดแก้วมัน plan ได้ แต่ว่าเรากล้า
ค่ะ
plan เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะมีวิธีในการบำรุงตัวเอง คือเราค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเราทำก็จะเป็นไปตาม
อืม
step 1 2 3 4 เรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลย plan ได้ว่าเอ้ยมันจะท้องเดือนนี้จะคลอดเดือน
อ๋
อ
นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ืม
มี
ประมาณนี้
แต่ว่าด้วยความที่
เป๊ะ
ค่ะ
ประสบการณ์จากการผ่านจากการที่มีลูกยาก
ค่ะ
ครับ
ก็เลยอยากจะแบ่งปันประสบการณ์โดยการทำเพจ
อืม
Facebook เลยชื่อเพจว่า
ใช่
ใช่
อะไรคะ
ชื่อเพจ BabyandMom.co.th
นี่นะ
ๆอ
นี่
นี่ Baby and
<laughs> ใช่ๆ
า
Mom
เนี่ยค่ะเป็นเพจ
babyandmom.co.th
by ครูก้อย
by ครู
<laughs> บาย
เลยนะคะ
ก้อยใช่ใช่ค่ะ
กูไก
ในเพจนี้เนี่ยก็คือรวบรวมวิธีการสำหรับคนมีลูกยากอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่า
ใช่
ใช่
ครูก้อย
ค่ะจะเป็นเทคนิคต่างๆในการบำรุงตัวเองก่อน
ใช่
เตรียมความพร้อมก่อนแล้วก็ไปเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์
อืม
เพราะว่าความสำคัญของการสำเร็จมันไม่ใช่แค่จ่ายเงินแล้วก็ทำ
อืม
มันอยู่ที่เราต้องเตรียมไข่เราให้สวย เตรียมมดลูกให้พร้อม
ค่ะ
ปรับสมดุลฮอร์โมนให้พร้อม แล้วเราก็เข้าไปสู่กระบวนการทางการแพทย์มันก็จะได้ทำครั้งเดียว
อืม
ทำ2ครั้งสำเร็จ ไม่เสียเวลาไม่เสียเงิน
ค่ะเห็นบอกว่ามีคนเข้าไปดูในเพจนี้นะคะแล้ว
ค่ะ
แล้วทำตามอ้อ
ก็ทำตามครูก้อย ประสบความสำเร็จ
อืม เยอะมากจริงๆค่ะมีแม่ๆนี่แบบ
โอ้โห เยอะมากเยอะมาก
inbox มาบอกทุกวันครูก้อย2 ขีดเมื่อเช้าหนูยังไม่
เหรอคะ
ใช่
ได้บอกสามีเลยบอกครูก้อย
บอกครู
อืม
ก่อน
ก้อยก่อนเลย
ใช
ใช่พี่เจมเป็นหน่วย
<laughs>
่
support เนี่ยจะเห็น inbox ทุกวัน
อ
ทุก
นะครับก็จะ
า
วัน
มีทั้งท้องนะครับเจอ2ขีดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับหรือว่า
คลอดก็
คลอดลูกแล้ว
เขาก็อยาก
อืม
ค่ะ
จะโชว์เพราะว่าเขารู้สึกว่าครูก้อยนี่ผลลัพธ์
อื
ของการทานตามคัมภีร์ครูก้อยตามคำแนะนำครูก้อยขอบคุณมากๆเลยว่าลูกออกมาสมบูรณ์แข็งแรงอะไรอย่าง
ม
ค่ะ
เงี้ยค่ะโอ้โหเราตื่นเช้ามาเราเจอแบบเนี้ยทุกวันน่ะ โอ้โหเราก็มีความสุขมันไม่ใช่
อืม
ค่ะ
แค่เราท้องเองนะตอนนี้เราลุ้นกับการท้องของแม่ๆทุกคนที่อยู่ในเพจ
ค่ะ อ๋อ
เห็นบอกว่าอย่างครูก้อยเองก็หันมาสนใจก่อนที่จะมีลูกตามหลักแล้วเนี่ยร่างกายภายในเราต้องสมบูรณ์ก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะต้องสมบูรณ์ก่อนใช
อืม
ค่ะแล้ววิธีการบำรุงเนี่ยเห็นบอกว่าทำแบบ
่ อืม
เขาเลยคิดค้นมาด้วยตัวเองศึกษามาด้วยตัวเองเลย
อืม คือจริงๆเป็นการศึกษางานวิจัยทั้งในและต่างประเทศรวมถึงการปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ใช่
อืม
อืม
คราวนี้ครูก้อยก็รวบรวมงานวิจัยทุกอย่างคือกินยังไงกินแล้วให้ไข่มันสวย
อ
อืม
กินยังไงกินให้มดลูกมันดีกินยังไงกินให้ฮอร์โมนมันสมดุลเราต้องเตรียมตรงนั้นมาเรียบร้อยก่อนแล้วเราเข้ากระบวนการมันจึงเป็นการเพิ่มโอกาส
ืม ค่ะ
อื
ไม่ใช่ว่าแบบหุยคุณมีเงินล้านนึงแล้วคุณทำแต่
ม
อืม
ถ้าสุดท้ายไข่คุณไม่สวยอ่ะไม่มีใครเนรมิตไข่ให้คุณได้นะ
ค่ะ แล้วคืออะไรคือเทคนิค
ไข่คุณต้องสร้างเอง
กินอะไรอะไรยังไงคะ
ของครูก้อยหลักๆคือกินยังไง
หลักๆนะครูก็จะมี Key to Success นะคะ ก็คือเพิ่มโปรตีน
อืม
ค่ะ
งดหวาน
ค่ะ
ทานกรดไขมันดี เพิ่มสาร
ค่ะ
antioxidant จดทันนะ
ค่ะ
น่า
อา
ง่ายๆเลยนะมันก็คือการดูแลตัวเองในระดับเบื้องต้นเลย
ใช่ดูแลตัวเองล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่
คือเราจะรู้แค่แบบกินครบ5หมู่
ใช่
บางทีคุณหมอสั่งไปบำรุงมาก่อน ครบ5 หมู่
ค่ะ
มันคืออะไรอะครูก้อยครบ5 หมู่
อืม ค่ะ
ครูก้อยก็บอกโอเคสืบค้นงานวิจัยมาให้นะ เพิ่มโปรตีน คุณต้องเพิ่มจากเดิมพื้นฐาน 50 กรัมต่อวันขึ้นเป็นอีก 16.4% อัตราประสบความสำเร็จของการทำเด็กหลอดแก้วจะสูงถึง
อืม
83% นี่มีงานวิจัยของอเมริกา
โอ้โห
คุณต้องกินให้ถึง ครูก้อยก็จะบอกคุณก็ต้องกินไข่วันละ2ฟอง โปรตีนชงโปรตีน shake ที่มันกินแล้วดูดซึมทันทีคุณเสริมเข้าไป พวกธัญพืชต่างๆงาดงงาดำคุณกิกินปลากินนมแพะกินือะไรคุณกินเข้าไปแทนที่คุณจะไปกินชากาแฟของหวานขนมหวานคุณงดก่อน
บำรุงบำรุง อ ม ค่ะ
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
ม น้ำตาลก็มีส่วนทำให้มีลูกยาก
แน่นอนเพราะว่าผู้หญิงจริงๆเลยบอกเลยว่าที่ครูก้อยเปิดเพจมาผู้หญิงท้องยากอันดับหนึ่งคือเขาเรียกว่าภาวะ
ถูกต้อง
PCOS
ค่ะ
คือภาวะเดียวที่ครูก้อยเป็นที่ทำให้ครูก้อยท้องยาก
ค่ะ
พวกนี้คือเขาเรียกว่า Polycystic Ovary Syndrome ไข่ไม่ตกเรื้อรังค่ะไม่ทราบว่าตัวเองไข่ไม่ตกจริงๆที่เราไม่ท้องจริงๆแต่ละเดือนไข่เราไม่ตกเป็นเพราะถ้าเรามีระดับน้ำตาลในเลือดสูงมันจะส่งผลทำให้อินซูลินเนี่ยเยอะแล้วมันจะไป
อ๋อ
induce ทำให้ฮอร์โมนเพศชายสูงแล้วมันกดวงจรการตกไข่
ไข่ก็เลยไม่ตก
เอออันเนี้ยเราไม่รู้เนาะ
ไม่รู้เรา
หู
เออเรา
ไม่รู้
หนูก็เพิ่งรู้
ไม่รู้ใช่
โหเรากินขนมหวานกันกระจายเลยแล้วไข่เรา
ค่ะ
เออ
ก็ไม่ตกแล้วเราก็แบบปั๊มกันมากี่ปีแล้วเราโดยที่เราไม่รู้ว่าไข่เราไม่ตกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช
ใช่
แต่เห็นบอก
่
ใช่
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยครูก้อยก็เลยทำสูตรน้ำสมุนไพรของครูก้อยขึ้นมา
ใช่ ค่ะ
น้ำมะกรูดเลยฮะ
ใช่น้ำมะกรูดเลย
น้ำมะกรูด
ธรรมชาติล้วนๆเลย
100% แล้วมีแบบ 70% สำหรับคนที่แบบมือใหม่ใจเสาะด้วยนะ
มีให้ชิมใช่ไหมคะวันนี้มีให้
อ่าลอง
มีให้ชิมมีให้ชิม
ชิม
คือ
น้ำมะกรูดมันต่างไงกับน้ำมะนาว
น้ำมะกรูดเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่คนทั่วไปมักจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันแต่ว่าในวงการผู้มีบุตรยากเนี่ยครูก้อยเนี่ย
โอเค อืม
ทำสิ่งนี้มาสัก 2 ปี
อืม
3 ปีแล้ว
ค่ะ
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 นะครับ คุณพิมพ์ search Google คำว่าน้ำมะกรูดครูก้อยเนี่ยจะเต็ม Google ไปหมดเลย
ขึ้นมาเลย
เดี๋ยวให้ดู
นะครับ อันนี้ครูก้อยอธิบายดีกว่า
อันนี้เป็นแบบช็อตนะคะจะดื่มง่ายนิดนึงนะคะสำหรับคนไม่ไหว
พี่ดาดาคะมีเป็นช็อตนะคะถนัดไหมคะ
มันมีเป็นช็อตน่ะแล้วความเข้มข้นล่ะคะมันต่างกันไหม
อันนี้ถ้าคุณแบบ อันนี้ 100%
ใช่ครับแต่
มะกรูด100%เลยเหรอมะกรูดที่เราเอาไปโกกผมอะนะที่เราแบบสระผมเสร็จแล้วบิด
ใช่ค่ะ มะ เออ <laughs> ใช
ลูกๆงั้น่ไหมคะ
แต่สูตรคนละแบบกัน
มันจะเป็นพันธุ์โดยเฉพาะครับที่จะมีสาร
อืม โคซิทีน
บางอย่างตามธรรมชาติเนี่ยที่มันยังคงอยู่แล้วก็กระบวนการการผลิตต้องเป็นกระบวนการผลิตที่มาจากการวิจัยมาแล้ว
ถูกค่ะ
อ
ครับอย่างที่ครูก้
ค่ะ
ืม
อยทำนะครับ
อา
อ๋อมันจะเป็นพันธุ์สำหรับไว้ทำน้ำ
ใช
ถูกต้อง
มะกรูดโดย
่คือจะบอ
รวมถึงวิธีการ
เฉพาะ
กว่าการคั้นด้วย
คั้นด้วยครับไม่ใช่ใช้วิธีการคั้นแบบทั่วไปเพราะว่าโคซิทีนที่อยู่ในน้ำมะกรูดมันจะหายจากการผลิต
อืม อา
อื
พี่ดาหอมมาก
ม เป็นไงอะหอมไหม
หอมชิมได้ไหมคะ
มันได้เลย
แต่ถ้าไม่ใช่ผู้มีบุตรยากอะจะกินยากหน่อยนะต้องบอกว่าต้องบอก
อาจจะแบบอื้อฮือ
ไม่คือหนูไม่มี
คำไว้ก่อนนะ
plan มีบุตรเลยค่ะพี่
<laughs> นี่
หนูไม่ได้มี plan
คือหญิง
จะบอกว่า
มี
บอกว่าหนูคือทานแล้วมีบุตรง่ายเลยเหรอ
เอาอย่างงี้
เดี๋ยวจะบอกกันไอ้ที่เรากำลังดื่มเนี่ยอันนี้คือของสายแข็งเขากินกันนะ
จะบอกก่อน คนบุตรยากนะ แต่
ฮะ
อ้าว
ถ้าคุณแค่แบบอยากบำรุงเลือดลม
อยากลองชิมได้อยากลองชิมได้
ชิมชิมชิม
ให้หน้าชมพ
อันนี้กินูเนี่ยจะ
คุณกินแบบนี้ได้
เปรี้ยวเลยเหรอเปรี้ยวเลยมะกรูดต่างไงกับ
เปรี้ยวแน่นอนฮะ
มะกรูดก็คือมะกรูดมะกรูดมันจะมีความขมมะนาวมันจะเปรี้ยวโดด
มะนาว อืม
อืม
ดื่มแบบช็อตนี้ต้อง
ลองจิบ
อุ้ย
หมดไหมคะ
ต้องจบที
แค่
ฮะเดี๋ยว
เดียว
นี้คือ
นะคะ
อันนี้คือแบบทีเดียว ถ้าคุณชิมอย่างนั้นจะกิน
ลองจิบจิบนะ
หนูชิมแล้วกันนะคะเอาชิม
ชิมค่ะ
เอาจิบจิบพอจิบจิบพอ
หนูชิม
อุ้ย
อา
เลือดลมสูบฉีด
หญิงทำไมหญิงทำหน้านิ่งมากเลยอะ
อร่อยอ่ะพี่อร่อยอ่ะ
คุณได้ไหม
โอ้อร่อย
อร่อยเหรอ
เห็นไหม สายแข็งสายแข็ง
สายแข็ง
อันนี้สายแข็งอันนี้
อันนี้
สั่ง
สายแข็ง
เดี๋ยวจะให้ชิมอันนี้
ล่วงหน้าได้ไหมคะเผื่อมีสามีในอนาคต
ได้เลย <laughs> บำรุงไปก่อน
คือกินตั้งแต่ตอนนี้เลยบำรุงเอาไว้
ตอนนี้เลย
อันนี้ให้ชิมอันนี้
เลยเมื่อไหร่ก็ตามพร้อมแต่งทันที
เรียบร้อย
อืม
ค่ะ อันนี้คือเป็นยังไงคะมันคืออะไร
อันนี้ก็คือสำหรับสายเริ่มต้นนะครับคนเริ่มต้นคือสายแข็งกินอันนี้มันจะชัวร์เลยนะครับสายเริ่มต้นเนี่ยก็จะลดปริมาณลงแล้วก็ผสมน้ำผึ้งชันโรงเพื่อให้ดื่มง่ายขึ้น
โอเค สายเริ่มต้น อืม
อย่างนี้เขายังชั่วหน่อย
ให้ดื่มง่ายขึ้น
70%
แต่นี้100อันนั้น7
อันนี้100อันนี้แบบคั้นสด
อืม อ่ะอันนั้นพี่ด้าว่าไงคะ
อ่ะอันนี้โอเค
อ
โอเค
ดื่มง่าย
อัน
า
ขึ้น
นี้ดื่มง่ายสำหรับสายแบบ
อา ไม่ hardcore ไม่ hardcore ใช่
เบาๆก่อนจุดเริ่มต้นเอ้ยแต่อันนี้อร่อยนะเพราะผสมน้ำผึ้งแล้วอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ ค่ะ
ใช่ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วอันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจ
<laughs>
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ของทั้งคู่เลย
ค่ะ
ใช่ครับ
คิดค้นนานไหมคะกว่าจะทำเป็นน้ำสมุนไพรออกมา
คือจริงๆต้องบอกว่าครูก้อยไปสืบค้นงานวิจัยนะคะ
ค่ะ
จริงๆมะกรูดมันก็คือสมุนไพรที่คนรู้จักนะคะ แล้วก็คนที่มีบุตรยากเขาก็จะบอกอุ๊ยคุณต้องกินน้ำมะกรูดนะ แต่เราไม่รู้ว่าทำไมต้องกิน อาจจะแค่แบบบำรุงเลือดลมให้เลือดไหลเวียนดีประจำเดือนมาปกติ
ค่ะ
แต่พอครูก้อยไปสืบค้นงานวิจัยลึกๆเนี่ยนะคะของต่างประเทศมันมีสาร quercetin ซึ่งเป็นสาร super antioxidant มันลดภาวะไข่ฝ่อค่ะ
อื
ไข่สวยเลยค่ะตัวนี้
ม
แล้วก็เลือดไหลเวียนดีที่สำคัญมันลดระดับน้ำตาลในเลือดซึ่งครูก้อยบอกแล้วว่ามันส่งผลให้ประจำเดือนปกติและไข่ตกปกติ
ค่ะ ถ้ากินเป็นประจำต่อให้หน้าไม่สวยแต่เราพูดกับเพื่อนได้เลยว่าไข่
ไข่
ไข่สวย
สวย
สวย
สวยค่ะถูกค่ะแล้วสวยยันไข่ค่ะน้ำมะกรูด
มาก
คือถ้าใครจำที่ครูก้อยพูดไม่ได้ไปดูตามดูในเว็บไซต์ babyandmom.co.th ได้เลย
อ่า TH ครูก้อยจะมีบทความและงานวิจัย
ครับข้อมูลละเอียดมากครับข้อมูลละเอียดมาก
จะเป็นแบบงานวิจัยต่างๆที่
งานวิจัย
ใช่
ค้นคว้า
ครับเป็นงาน
ใช่
มานะคะ
วิจัยที่ค้น
ใช่
สำหรับคนมี
คว้ามา
ค่ะ
บุตรยากนั่นเองแต่ว่า
ใช่
ค่ะ
คู่นี้ก็ต้องบอกก่อนว่าความหวานของเขาเนี่ยโอ้โหไม่ยิ่งหย่อนกว่าคู่อื่นๆเลย
ครับ
เผลอๆมากกว่าคู่อื่นๆด้วย
ค่ะ
อ๋อ
โดยที่พี่เจมส์เนี่ยยกให้ครูก้อยเป็นอภิชาตเมีย
โอ้โ
คืออะไร
ใช่
ฮ
เคยได้ยินแต่อภิชาตบุตรนะอภิชาต
ใช่
นี่อภิชาตเมีย
บุตร
อภิ
อืม
ขอบพระคุณนะคะ
ชาตเมียคือ
โอ้โห
คือเขาเรียกว่าครบทุกองค์ประกอบที่เมียที่ดีจะ
โอ้โห
โอ้โ
มี
อันนี้อยู่ในชมรมเกียร์มัวไหม
ฮ
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
ฮะเสียงสูงเสียงสูง
เสียงสูงด้วย เขาบอกว่าคุณเจมส์เกียร์มัวมากเลย
ไม่เคลียร์
อ๋อ
ไม่มีผู้ชายคนไหนในโลกใบนี้ที่กลัวเมียผมกล้าพูดเสียงดังๆตรงนี้เลยครับ
อืม โอ้โฮ
มีแต่เคารพเท่านั้นแหละ
อา
ให้ความเคารพและเกรงใจเพราะได้ความดีของเขาไงในความ
ค่ะ
อา
เป็นอภิชาตเมียของเขาเราต้องมีคนหนึ่งที่เราต้องเคารพ
สมมุติเราอยากได้อะไรแต่ว่าครูก้อยพูดว่าไม่
อืม
เราจะทำยังไงคะเราจะ
อา
<laughs> โธ่ก็ต้องยับยั้งชั่งใจ
ทำยังไง
อา
<laughs> ผมรู้ดีครับว่าเงินเนี่ยมันไม่ได้สามารถซื้อทุกอย่างบนโลกนี้ได้นะครับถ้าเมียไม่อนุญาต
นี่
ต้องจบตรงนั้นไว้ก่อนเลย
แล้ว
ต้องจบค่ะ
ความหวานความสวีทค่ะคู่นี้ใครสวีทมากกว่ากัน
โอ้โฮอันนี้ต้องยกให้พี่เจมส์เลย
ครับ
เขาสวีทยังไงบ้างครูก้อย
มีความสวีตเขาสวีตแบบอย่างงี้เลยค่ะ
อ่า
มีเชยมีเก็บผมมีหอมแก้มคือแบบ
หรอ
อุ๊ย
อ่อนโย
จริงเหรอคะ
นโอบหลังเบา
น่ารัก
คือเหมือน
ๆตื่นเช้าจุมพิตอะไรอย่างเงี้ย
คอเคลียร์ตลอด
ฮะแล้วตัดภาพไปที่ครูก้อย
อืม โอ๊ยร้อน
ร้อน
นอกจากแบบหวานแล้วเนี่ยมีทะเลาะกันบ้างไหมคะได้ข่าวว่า
มีมี
มีครับ ปกติ
ความเป๊ะของทั้งคู่ทำให้เกิดเหตุทะเลาะกัน
มี
คือ
อ่า
นี่ก็คนมีวินัยจัด
ค่ะ
นี่ก็คือคนเจ้าระเบียบจัดเลยนะฮะ
อืม
อ๋อ
คือสุดโต่งทั้งคู่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนี่ระดับแบบว่า
โอ้โฮ
ตากผ้าเช็ดตัวเนี่ยนะครับขอบต้องเท่ากันเรียกว่าต้องเอาไม้บรรทัดมาวัดเลยอะ
อันนี้ก็เยอะ
ฮะ <chuckles>
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นแต่ว่าเป็นคนที่มีระเบียบมีวินัยจริงจังกับทุกสิ่ง
ค่ะ
อะไรที่ดูแล้วมันขัดหูขัดตา
อ่า
เราก็บอกปะป๊าก็พาด แล้วก็ให้มันเท่ากัน
ใช่
เคยเห็นไหมคะผู้ชายแบบอย่างเงี้ย
แต่
ม้วนแล้วแบบม้วน
ก็มัน
แล้วก็
อย่างเงี้ย
ก็สะดวกดีอ่ะ
ฟาดไปแล้วก็ฟาดไป
แล้วมันจะแห้งไหมล่ะ
ไม่ค่อยเห็น
เออ
มัน
ค่ะอยู่คนเดียวค่ะไม่มี
เหรอคะ
อ๋อสะดวก
ค่ะ
<laughs>
ดี
ก็เลยต้องตรงแล้วพอเขาบอกให้แบบชายมันเท่ากันแล้วทำ
อืม
เราก็แบบ
ตามไหมคะ
เขาก็เอาไม้บรรทัดมาวัด
โอ้โหทำตามแต่เราก็แบบกว่าจะทำตามก็เหมือนแบบโดนบ่นเยอะอะไรเงี้ยนะครับอย่างของเราเราวินัยมากๆก็คือเวลาต้องเป๊ะ
อ๋อ
อืม
ทุกอย่างต้องเป๊ะเป๊ะครูก้อยบอกไม่ต้องรีบก็ได้อะไรเงี้ย
เปะอื
จะเป็นอย่างเงี้ยอ๊ยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ
ม
ค่ะบอกว่าวันนี้นะคะจะได้เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยมีทั้งแบบความหวานเขาเรียกว่าหวานเขาเรียกหวานและผสมกับความเกรงใจเมียด้วย
อืม อ่า
ครับ <laughs>
<chuckles>
<laughs> ในปีนี้ก็คือว่าเดี๋ยวขอให้ประสบความสำเร็จเรื่องของการแบบว่ามีลูกไวๆด้วยก็แล้วกันนะคะก็ต้องบอกว่าสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของการมีบุตรยาก
อ๋อโอเคค่ะ
ครับ
เข้าไปดูในเพจได้ให้ครูก้อยฝากถึงเพจนี้สักนิดนึงละกัน
ได้เลยค่ะแล้วก็แม่ๆนะคะที่มีลูกยาก คือถ้า ครูก้อยกล้าพูดเลยว่าจะไม่มีใครเข้าใจเราว่าเรามีลูกยากแล้วเรารู้สึกยังไง จนกระทั่งเรายืนอยู่ในฐานะผู้มีบุตรยาก
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างที่มันเป็นเทคนิคนะคะ หลายๆอย่างเลยที่จะทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสำเร็จ บางทีเราต้องศึกษาไปก่อน
อืม
นะคะ ก็ติดตามเพจผู้มีบุตรยากที่ BabyandMom.co.th นะคะ แล้วก็ใครอยากปรึกษาครูก้อยทาง LINE @babyandmom.co.th ค่ะ
.co.th นะครับทั้งเพจ
ค่ะ
Facebook ทั้ง YouTube ทั้ง Line แอดนะครับ
ค่ะ
เว็บไซต์
เว็บไซต์ชื่อเดียวกันครับ
เข้าไปดูกันได้นะคะจะได้ความรู้ในเรื่องของการ
ค่ะ
มีบุตรยากจะได้
ค่
ใช่ครับ
แบบไม่น่าอาจจะประสบความสำเร็จมีบุตรได้นะคะ
ะเตรียมตัว ค่ะ
ใช่ครับ
พี่เจมส์จะมีเพลงใหม่ด้วย
ใช่ครับเนี่ยโอ้โหตอนนี้เตรียมตัวทุกอย่างพร้อมครับกับการกลับมา
เมื่อไหร่จะได้ฟังกัน
ในรอบ10 กว่าปีแต่ตอนนี้ต้องรอพี่เขาคนหนึ่งครับ
ค่ะ
ค่ะใครคะ
พี่โควิดฮะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวรอพี่โควิดสักนิดครับเร็วๆนี้ครับได้ฟังงานชุดใหม่
ค่ะ
ค่ะ
ของเจมส์เรืองศักดิ์ครับ
หลายๆคนรออยู่และคิดถึงเนาะ
รอนะคะรอ ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งคู่มากๆเลยนะคะขอบคุณนะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดี
ขอบคุณมากนะครับ
คะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ